ไม่
ตอนนี้กล้าเจอ snipe บ้างไหมอยากได้
อืม
sniper มา
เจอไม่บอก
เอ้ามีการลิฟต์เก็บของไว้คนเดียวด้วย
แม่พี่เจ้ารัดคิว
โอ้ sniper นี่แหละพี่ใช้ลาดบ่อย
อืมไม่ให้รัดไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก็หาได้ด้วยตัวเอง แล้วพี่ก็จะลาดด้วยตัวเองไง
หาซื้อของไม่เจอ
เนี่ยพี่ยิงด้วยตัวเองเลยนะก้าพี่ไม่ได้ให้ใครยิงให้ นมตบปับปับปับเสียงวิ่งอะตุกตักตุกตักตุกตัก ตรงนับ ดุกดุยดุกดุย โอ้เห็นรูปกล่องยาคิดว่าเก็บได้แม่งของประกอบฉากเฉยเลย ไม่เก็บลูกบาศก์ เก็บลูกบาศก์ไม่ใช่อะไรนะ
ว่าทำไม่ได้นะ
อ๋อแล้วแต่ กล้าเสียงปืนมากล้าบอท เอาค้าง เนี่ยเกมเป็นไร <laughs> อัดคลิปตอนไหนมันจะค้าง ยาฮู
ของไม่ได้สมัยรัดคิวได้ชิวๆเลย
พี่คิว2ก้า
ที่สอง
ตัวนั้นพี่ปล่อยให้ก้าเลยนะเดี๋ยวก้าบอกว่าพี่ลัดคิวทั้งที่พี่ยิงเยอะกว่าก้า
ใช่เหรอ
<laughs>
เมื่อกี้นี่เห็นยิงยิงอยู่เลยนะเมื่อกี้นี้เห็นยิงอยู่เลยนะ
อ๋อพี่ ต้องช่วยก้ายิงไงเดี๋ยวก้ายิงไม่ตาย
ใช่เหรอ โอ้โห
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพี่ช่วยก้าขนาดไหนเนี่ย กล้ามีรถมากล้า
ไหนวะ
ไปแล้วมันไปแล้วก้า ยิงแม่งหนึ่งที <laughs> นี่เรียกตีนจัด
รัดตีน
ยิงเรียกตีน ลูกบาศก์ลูกบาศก์ อุบาทอุบาทกล้าเก็บ
ไม่ทันละ
กล่องนี้ของพี่จอง
ไม่ทันแล้วแหละไปละ
ไอ้พี่ได้ของ ปรงบบะ
คุยมีคน
พี่ยิงกล้าพี่ยิง
โอ้โหทำให้หลอนหมดเลย
<laughs> บนนั้นพี่สำรวจแล้วก้าไปที่อื่นกันเราอะ ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์รอเราอยู่
สำรวจแล้วเหรอ โอ้สำรวจแล้วเหรอเอ้ยยังมีนี่เหรอ ยันแดนที่ฟ้า
ละพี่ไม่รอกล้าละ ประตูเอ้ยมีรถ
รอด้วย
มาก้าเราขับรถแทงกันมาสปอร์ต
สปอตไลท์
บอกแต่ไม่ได้ซื้อใบขับขี่มาแล้วนะคราวนี้ใบขับขี่หมดอายุ แล้วต่อไม่ได้ด้วยเขาไม่ให้ต่อ เนื่องจากขับรถทุนหันพันแล่นมากไป <laughs> หมวยเอ้าก็หมวยจากซิ่งซะอย่างใช่ปะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
คุณเชื่อหน่อยปากซิ
เฮ้อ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 หมวยจากซิ่งมาแล้ว อาณาจักรของหมวยจากซิ่ง ว่าขับรถป่าทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ โคตรซิ่งอ่ะโคตรซิ่งอ่ะรถอ่ะ เกมนี้ไว้สำหรับ สายแว้นอย่างเราก็
เนี่ยแล้วก็ชนฮะ
โอ้มีคนขับรถตามเราเปล่าวะก้าเมื่อกี้พี่เห็นเหมือนรูปรถ
อืม ไม่มี
นั่นไงข้างล่างไปแล้วได้เวลาขับไล่พุ่งชน มา จะไปไหน มาหน่อยหน่อย มันดู ดูเขาเหินเขาเหินกล้าเขาเหิน
นู้นเนี่ยนั่น นั่นนั่นมันอยู่นอก แหม
ว้าว
ยาฮู ยาฮูยาฮู
ฟูฮูว้าวกล้ายิงหน่อยกล้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จอดรถก่อน ไมกล้าได้เวลาถล่มยับ หรือเขาจะถล่มเราก็ไม่รู้นะ เอาว่ากล้ารัดคิวพี่สองตัวเลย
ไม่ได้ลาดนะ
ไม่ต้องพูด
คิวเองว่าดีกว่ามันยิงตาย
ไม่ต้องพูดเลย ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ไม่ดีไม่ลาดครับ
กล้ากล้ากล้า
ไม่มีคนยิงไม่คนยิง
หลายตัวมากเลยกล้า
ไอ้ที่
จริงอะไรของพี่วะเนี่ย มันต้องประชิด
อะไร
เอ้าหน้าจอค้างแล้วกล้า พี่แม่ง อัดเกมตอนไหนมันค้าง
มีคนมีคน
ใครก็ได้สนับสนุนแรมผมหน่อยฮะ เนี่ยค้างปุ๊บแม่งตายเลย
จะต้องเจออยู่นะขี่รถเย็นอยู่ไหน
ง่ายไม่ได้ว่ะ ไม่ได้พี่ไม่ยอมกล้า พี่มาแล้วกล้า พี่ลงทะเลกล้าพี่ลงทะเล เอา
ไม่ลงครับไม่ลงว้าตก
นี่แหละหมวยจากซิ่ง
โเย่
เฮ้ย พี่ติด scoreboard เหมือนเดิมกล้า
เย่ เงินติดครับผม
ส่วนกล้าไม่ได้ พี่กล้าไม่ได้อะไรเลยกล้า มาครับ
นัดเธอไม่ได้ว่า นะขอออกไปแล้วอ่ะ ขอออกมาเลย
มาลอยไปลอย กล้ากดตามพี่มากล้า เออ พี่ดูที่ลงก่อน นี่เลย ตรงนี้แหละเหมาะ เหมาะเป็นดินแดนของอาหมวยจากซิ่ง <laughs> อาหมวยมาถึงแล้วอาหมวยมาเยือนหยุบ มาถึงมาเปิดกล่องก่อนเลย เฮ้ยดู skin ปืนพี่ดิ โคตรเฟี้ยว
ไม่ดู ไม่ดู
พี่ได้มาตอนไหนวะ skin เนี้ยลืม เฮ้ยรัวดีอยู่ แต่เกมพี่ crash ไปแล้วอีกทีนึง กล้า
ก็ไปแคสพี่เจ
เกมพี่ค้าง
มาเนี่ย แหละ
ถ้าเกิดปัญหานี้ตอนกำลังยิงกันอยู่ก็จะเป็นเหมือนตาก่อนนะ
คนดูพี่ได้เยอะ ผู้ชายกับคนเดียวเลย ผู้ชายกับแม่ค้าป่ะ
ฮะ
พี่ไฟกับแม่ค้าป่ะสองเกมนั่นแหละเด็กชอบดูเยอะ
เออต้องไหมครับกล้า <laughs>
อืม
ฮอตฟู ฮอตฟู ฮอตฟูที่วอ
อะไร เป็นไรเนี่ย
พี่เหงาพี่เหงา
อ๋อ
ทดสอบปืนก่อน
อุ้ย
ไม่ดีไม่ดีเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
อุ้ยเจสนายด้วยเลยแต่เราไม่ให้เขาเล่นเราเล่น
เฮ้ยกล้าเสียงปืน มีคนเปิดฉากยิง มีคนเปิดฉากยิง
ยิงอยู่ตรงไหนวะ
กล้ามองไม่เห็นจริงดิน่ะ กล้าแม่งเอาของใหญ่เล่นเลยวะ
หลายคิวอ่ะดูดิโอ้โห
<laughs> ปั๊บแปะแปะ2 เม็ดแตกอุ้ยโคตรคม
ดูดิโอ้ หลานแย่แย่
อะไรพี่เพิ่งได้คิวเดียวเอง ส่วนกล้ากี่คิวแล้ว
ศูนย์
<laughs> ขอโทษ กล้าบอกไม่อภัย จงตายไปซะ ไอ้พวกบอท แต่พอเราเจอคนนี่เราวิ่งแพทจันไปเลยนะ ก้ายังไม่เสร็จกับตัวนั้นอีกเหรอ โอ้โห
คือภาษาของคิวอะครับอืม
ก้าอย่าใช้ปืนนั้นเลยถ้าจะกินเวลาขนาดนั้นอะ กล้าดูสีโดนพี่ดิสีโดนพี่แม่งโคตรโคตรโคตรสด
อะไร
<laughs> สีโดนพี่แม่งชมพูจ๋าแหละ
ไม่
ฟู <laughs> โคตรชมพู อ่ะก้าตรงนี้รถจอดเยอะเลย ไม่
ไหน
พี่ไม่ได้จะขึ้นคันนี้ คันนี้ <laughs> ไอ้บ้า คันนี้ดิ เออนี่
ยัง
ไม่มี skin รถคันนี้พี่ก็จะใช้คันนี้ <laughs> ไปก้าเข้าวงกัน มาเกาะ ไหนเอาเปิดกงจักรเอา มากันเลย แล้วขับรถข้ามชายแดน มันบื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 น งอนขับทางดีๆดีกว่า เออเนี่ยขับทางดีๆก็เป็น ขับดีๆตั้งแต่แรกก็ไม่ตาย นี่ไม่ใช่หมวยจากซิ่งตัวจริงนะเนี่ยขับดีอย่างเงี้ย <laughs> หมวยจากซิ่งของจริงแม่งก็เละทุกอย่าง
ได้อ่ะ ขี้โม้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย นี่มันล้ออะไรกันนี่มันล้อพลาสติก ค่ะนี่มันล้อพลาสติก ไปละได้เวลาทำงานของสไปเดอร์แมน <laughs> สไปเดอร์แมนจ๋า
เอ้า
พี่ติดก้า
ตก พี่โมตกกับพี่
ที่นี่เหมือนจะไม่มีอะไรแต่มีปืนใหญ่มีปืนยักษ์มีลัมเบลเลอร์ แล้วเราสามารถซุ่มโจมตีบนนี้ได้ถ้าเขามองไม่เห็นเราอะนะ
อันนี้ อืม คืออะไรอ่ะ
พี่ลงละ
อืมปืนนี้พี่
รักก่อน ไหนอยู่ไหนมึงเป็นใครออกมาเลย รถชนแม่งเลย คิดว่าเฟี้ยวเหรอฮะ คิดว่ามีสองขาแล้วเฟี้ยวเหรอ เออ
อยู่ไหนวะ
พี่ว่ามีสองขาลูกเฟี้ยว กล้านี่พี่
ในวะพี่ครับ
แม่งอัดระเบิดใส่พี่เต็ม
<laughs>
ไป เลยรถเราแม่งเหลือนิดเดียวไอ้ก้ามึงระเบิดรถไอ้บ้านี่ ดูควันฉุยเลย
อะไร
ควันฉุยเลยก้า
ยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่ต้องพูด
อะไร ย้อนเราเพไปดูได้พี่
แม่งที่รถเป็นอย่างนี้แม่งเพราะระเบิดไอ้ก้าทั้งนั้นเลย
<laughs> ไม่เป็นครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
มาก้ามาเดี๋ยวขึ้นรถ
เรียนมา
เนี่ยเบิ้ลล้อเนี่ย
เรียนรอด้วย
รอแล้ว ได้เวลาของหมวยจากซิ่ง ว้าว วียาฮู โอ้ย วันนี้กล้าไม่ยาฮูเลยก้า
หนุ่ม ไม่อยากพูดอะไรจะพูดทั้งวันแล้ว
หมายถึงตอนอัดคลิป
อ๋อ กินขนมอยู่
กล้ากินหนมอยู่ หนมอะไรอะ โปรโมทมาของกินโปรโมทของกินมา
ขนมเลย
เหมือนไอ้สมตุ๋ยแม่งโปรโมททั้งวันเลย
ใช่
ไอ้ก้ายาคู่ทั้งวันสมตุ๋ยโปรโมททั้งวันแต่ละคนแม่งมีทั้งวันของตัวเองว่ะ <laughs> จริงๆว่ะ
ใช่ แล้วพี่อ่ะ
อ๋อพี่เหรอ บ้าทั้งวัน
<laughs>
เป็นรัฐทุยทั้งวันแล้วพี่ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแม่งติดเสียงรัฐทุยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ย เขาถามเป็นไรบอกบริหารคอครับ
อืม
มันช่วยบริหารได้ตรงไหนว่างั้นนะ
ยาฮู
คอเราแตกครับเนี่ยด้วยเสียงไอ้ เนี่ย เนี่ยบริหารคอ
อืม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 มากเลยเลยโคตรอร่อยเลย
กินให้เสร็จก่อนกล้าค่อยพูด ยาฮู น่าไอ้คำนี้ ไอ้เยมันพี่ติดมาจากรัฐทุยไอ้ยาฮูเนี่ยพี่จะติดจากก้าแล้วเนี่ย ก้าพี่ได้ยินเสียงปืนอยู่นะก้า
ยาฮู
ได้เวลาผจญภัยแล้วก้า
ว่าพี่อยู่ไหนอะ
พี่กำลังตามเสียงรอยปืนเมื่อกี้อ่ะ นี่ไหนวะรอยเสียงปืนปืนเสียงรอยเสียงปืน เสียงรอยปืนอะไรของกูวะเนี่ย กลิ้งคลุกคลานหนึ่งทีฟึบ วึบ
เสียงปืนอยู่แถวนี้
กลิ้งทุกคลานหนึ่งทีแล้วก็
ว้ายอันนี้โคตรแม่นเลย
แป๊บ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 
ใช่ละอันนี้ไม่ใช่เลยอันนี้ไม่ใช่เลย อุ้ย
แป๊บแป๊บแป๊บ กล้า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 อันนี้คนพี่ยิงมันเจ็บไปแล้วเนี่ย พี่บอกเลยว่าพี่เนี่ยแม่นมากๆ <laughs> พี่เก็บไปแล้วตัวหนึ่ง เออกล้าเอาไป มันมีตัวอยู่บนบาเรียนั้นอยู่ เห็นไหมกล้ามีตัววิ่งอยู่ข้างล่างกล้า
เออ
ว่ามันล่อนว่ะกล้า
พี่ลาผม
มันยิงจากข้างบนกล้า กล้ากล้ากล้าพี่เจ็บแหละ
มึงอึดจังวะเฮ้ย อืมตายสิสัส
กล้าเดี๋ยวพี่เปิดปาร์ค
ว้า
เดี๋ยวพี่ใช้ perk ล่องหน
ช่วยด้วย
ไรกล้าไรกล้าไหนไหนไหน มันอยู่ไหนกล้ามันอยู่ไหน
หน้านู่นอ่ะหน้านู่น ชิบหายละ
โอ้ยเชียกล้า
พี่มีโล่ไหมอ่ะ
<laughs> ไม่มีพี่ไม่ได้เอามาพี่เอามาแต่ perk ล่องหน เฮ้ยพี่น่าจะเอาแบบอุปกรณ์ล่องหนแบบครอบคลุมทั้งทีมเนาะ
ผมตายเลยอ่ะ โอ้ยพี่มันแอบอยู่ตรงต้นไม้
ไม่เป็นไรกล้าตอนนี้เราอย่างน้อยติด top 30 <laughs> แต่ที่จะติด top 10ว้า sniper zone